อ้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้อยู่กับผมเอง THE BATTLE CAT TV UIO วันนี้ผมก็อยู่กับเกม ไอเกมนี้แหละฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อไว้ให้ด้านล่างนะฮะ ลองไปพิมพ์ดูเพราะมันมีชื่อเดียวอยู่แล้วฮะ เป็นเกมขุดกระดูกไดโนเสาร์นะฮะ เนี่ยผมเพิ่งโหลดมาเล่นนะฮะซึ่งผมขุดได้แค่ไอหัวไดโนเสาร์เนี่ยอะไรเนี่ย ผมได้เงินประจำวันฮะมา เสร็จ แป๊บหนึ่งดิ อ๋อโอ้โหเงินมาแล้ว ของผมมันว่างเปล่านะฮะ ผมว่าผมขุดเลยดีกว่า มาครับท่านผู้ชมอย่าเสียเวลาขุดเลย ช้ากระดูกทองคำด้วยแฮะ กระดูกทองคำทั้งนั้นเลย อย่า ขุดอีกทีไหมท่านผู้ชม มา โอ้โหได้อันเดียวทุกคน ขุดอีกไม่ให้เสียเวลาครับก็ขุดไปเรื่อยๆเนี่ย ทำไมไม่เจอเลยสักอัน แป๊บนึงนะฮะ ผมไม่มีเน็ตนี่ แป๊บนึงนะฮะท่านผู้ชม ผมขอสต็อป มาท่านผู้ชม มา เชือบ เดี๋ยวแล้วนะกระดูกสันหลัง ขอ สักครู่นึงนะคนดู เอา ไข่กระดูกสันหลัง เรียบร้อยฮะได้ไข่กระดูกสันหลังมาแล้ว ถ้าผมได้อะไรใหม่เดี๋ยวผม จะกดไอ้นี่เพื่อเรียกคนดูนะฮะ สต็อปดิ มันมีเวลาเหลือกันอีกตั้งเยอะนะ ทำไมเจ้าไม่สต็อปนะ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจแอปที่ ใช้ไอ้นี่นะฮะ ใช้ปั๊มเพชรในเกม Free Fire แล้วก็ผมแนะนำแอปนี้เลย 2048 อันนี้นะฮะ ท่านผู้ชมก็ไอ้นี่เลยนะฮะ ก็ไปพิมพ์ชื่อแบบนี้ใน Google ใน Store Play Store ผมพูดผิดนะฮะ ไปพิมพ์ใน Play Store แล้วท่านผู้ชมสามารถปั๊มเพชรง่ายๆได้เลยนะฮะ เป็นแอปที่ผมแนะนำนะฮะ แนะนำเอาไปใช้กันได้เลย ท่านผู้ชมดูสิ ดูเพชรที่ผมเล่นได้สิ เป็นไงล่ะ นี่คือของจริงครับ แต่ผมยังเก็บเงินซื้อไม่ค่อยได้ เห็นไหม ผมได้ง่ายมาก เอาล่ะ บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ แล้วผมมีอะไรจะบอก ผมได้ไดโนเสาร์ครบแล้วครับ วู้ฮู้ บ๊ายบายสำหรับคลิปนี้นะครับ บ๊ายบายนะครับ ทุกคน บาย ปิดคลิปสิ